มาค่ะ เราจะมาบอกเคล็ดลับทำยังไงให้ผิวสวยกันนะคะ ต้องกินตัวนี้แล้วก็กินตัวนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ SOD Collagen กันเลย SOD Collagen นะคะ ทั้งหมดมี ยี่สิบ ซองนะคะ แบ่งไปด้วยนะคะ สิบ ซองใหญ่แบบนี้ และก็ สิบ ซองเล็กแบบนี้ มันต่างตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่า หนึ่ง ซองเล็กสามารถเทใส่ปากสำหรับวันที่คุณเร่งด่วน หนึ่ง ซองใหญ่ชิวๆวันไหนที่คุณอยู่บ้านหรือคุณนะสามารถชงใส่ขวดนะคะ แล้วก็ไปจิบในรถก็ได้ เอาที่สบายใจ แต่วันนี้พี่จะเอาแบบนะคะ คือชงใส่แก้วเลย น้ำไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ แล้วก็นะคะอยากจะกินใส่น้ำแข็งค่อยเติมน้ำแข็งนะคะ แต่พี่ชอบกินแบบอุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าในร่างกายเราต้องการอุณหภูมิห้อง พอต้องการอุณหภูมิห้องเสร็จเนี่ย ร่างกายก็ไม่ต้องทำงานหนักนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำแข็งให้เป็นน้ำน้ำปกตินะคะ โอเค พอเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วละลายแล้วนะคะ คุณก็เอา วิตามินซีหนึ่งเม็ดนะคะ กิน นะคะ จะหมดอีกแล้วนะคะ ต้องไปเปิดอีกแล้ว อ่ะโอเคนะคะ เราก็เอามาหนึ่งเม็ดแบบนี้ใส่ปากเลยนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยจังๆ นะคะ แล้วก็ แบบซองนะคะ จะทำให้ดูแต่ คุณสามารถเลือกแบบไหนอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่วันละครั้งเดียวนะคะ พี่ทำให้คุณดูเพราะว่า บางคนว่า เอ้ย เทใส่ปากแบบไหน ฉีกซองค่ะ แล้วก็เทใต้ลิ้น อร่อยจริง ดูกัดชัดๆ อยากจะนะคะ กินเหมือนเด็กเลย อร่อย แล้วก็จิบน้ำตาม ให้ได้วันละหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรสี่ลิตร ยิ่งดีค่ะ ยิ่งดีเพราะคอลลาเจน ทุกตัวจะออกฤทธิ์ออกเดชด้วยดี ได้ดีต้องนำพาด้วยน้ำคอลลาเจนช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ คือข้อต่อหัวเข่าบางคนปวดจะไม่ปวดเพราะนะคะ ยิ่งแก่คอลลาเจนไม่ผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นกระดูกคุณก็จะเสื่อมนะคะ มันไม่เสื่อมหรอก มันไปชนกันนะคะ โอเค วันนี้เราได้นำคุณวิตามินซีกับคอลลาเจนใครที่สนใจแล้วทักมานะคะ ไปแล้วค่ะ